สวัสดีครับเอฟซีครับ เอามื้อนี้สิมาเฮ็ดอาหารจีนอีกอย่างหนึ่งให้เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด จีนแท้ๆ เขาผัดแบบใด จุดปุ๊บติดปั๊บ ผู้ใดสนใจก็กดเข้าไปโปรไฟล์ผมนะครับ แล้วกดเบิ่งโชว์เควส มันสิมีสินค้าอีหยังแหน่อยู่ในครัว ที่ผมเอามาขาย ของดีๆ ผมจั่งเอามาแนะนำเด้อครับเด้อ เป็นของที่ผมใช้แล้วมันดี ผมก็เลยมาบอก พวกตะหลิวกระชอน พวกนี่กระบวย เสี้ยหมู่นี่ กระทะ มีเบิดครับ เลือกเอาเลย กดเข้าไปโปรไฟล์แล้วกดเบิ่งโชว์เควส กดสั่งเลยครับ เพราะผมสิบ่ปักตะกร้านะครับนะ เมนูกระเพาะปลาผัดแห้ง วอร์มกระทะให้ฮ้อนก่อน นี่ละกระทะเหล็กถ้าเฮาใส่ ต้องวอร์มให้มันฮ้อนก่อน มันจั่งบ่ติดกระทะ นั่นก็ใส่น้ำมันงาเพิ่มความหอม ผัดแบบจีนแท้ๆ เลยเด้อนี่เด้อ เห็ดหอม แล้วก็แครอทแต่งสีจักหน่อยหนึ่ง ให้มันมีสีสันนิดนึง หลังจากนั้นก็ใส่ไข่ครับ ผมสิใส่ไข่สองฟองนะครับ อ้าว ใส่ไข่ไปสองฟอง หลังจากนั้นผมสิใส่ไก่ ไก่ฉีก ต้มแล้วก็ฉีก พระเอกของเฮาครับ กระเพาะปลา กระเพาะปลาเนี่ยเอามาแล้วก็ไปต้ม ต้มใส่ขิง ใส่สมุนไพรให้มันกลิ่นออก ค่อยเอามาใส่งานเลยครับเด้อ บีบน้ำออก กระเพาะปลาผัดแห้ง ผัดแบบจีนแท้ๆ เลย เดี๋ยวขอชี้แจงนิดนึงนะครับ ถ้าผัดจีนแท้ๆ เนี่ย เขาจะบ่ใส่เนื้อสัตว์นะครับ หลังจากผัดแล้ว เขาจั่งสิเอาเนื้อปูมาโรยทางหน้า อันนั้นคือจีนแท้ แต่นี่ผมอยากกินไก่ ผมก็เลยผัดใส่ไก่ เหล้าจีนครับ หอมแล้วก็ดับคาวของกลิ่นกระเพาะปลา เอาผัดให้กระเพาะปลาสุกจักหน่อยก่อน แต่ผัดให้มันขึ้นกลิ่นหอม ผัดไฟอ่อน มาปรุงกันเลย น้ำตาลทราย 2 ช้อน ผงยีซูช้อนหนึ่ง ซีอิ๊วขาวช้อนหนึ่ง ช้อนแกงเฮานี่ ช้อนหัวโตเฮานี่ครับ แต่มันจืดมันหยัง เฮายังค่อยปรุงเอา เอาเครื่องก๋วยเตี๋ยวน่ะปรุงได้ แล้วก็น้ำมันหอยครับ ซอสฝาเขียว ครึ่งช้อน เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่งสีด้วยพริกชี้ฟ้าแดงจักหน่อย เดี๋ยวมันจะสีจืดชืดเกินไป แล้วก็ต้นหอม ขึ้นฉ่าย แล้วก็ถั่วงอก วิธีไอ้หั่นขึ้นฉ่ายนะครับ เห็นบ่ สังเกตบ่ ผมสิบ่หั่นใบมันขาดเด้อครับ มันสิบ่เป็นตากิน มันบ่งาม นี่ สิบ่หั่นใบให้ขาด สิแบบนี้เลย แล้วก็ถั่วงอก ต้นหอม ขึ้นฉ่ายใส่ลงไป บ่มีหยังติดกระทะเลย สังเกตเบิ่งเลยครับ นี่ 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 เรียบร้อยแล้ว ตบท้ายด้วยพริกไทยครับ น่ะ เห็นบ่ บ่มีกลิ่นกระทะเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว เฮาลงจานเลยครับ กินกับสลัดอ่อน ที่เข้ากันดีครับ นี่ จานใหญ่ๆ แบบนี้ไปเลย เสร็จเรียบร้อยครับ นี่แหละกระเพาะปลาผัดแห้งฉบับของเสือโหย ร้านจอห์นนี่แซ่บ อำเภอวาริน จังหวัดอุบล เชิญมาชิมครับผม